ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะ ได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับ
โอเคค่ะ ก็ตอนนี้อาจารย์ก็ จริงๆแล้วยังอยู่ที่แบงก์อยู่นะคะ ก็อาจารย์อยากจะ แบ่งปันข้อพระคัมภีร์เดี๋ยวอาจารย์จะแชร์หน้าจอนะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกคนในที่นี้ขอพระองค์ทรงให้เขาได้รู้จักความรักมั่นคงของพระองค์นะคะ แล้วก็ให้เราได้แสวงหาพระองค์อย่างสุดจิตสุดใจสุดวิญญาณสุดความคิดเพื่อเราจะเจอพระองค์ได้ แล้วก็ ขอบคุณพระองค์นะคะ
เชิญหมายเลข 146 ที่ช่องบริการ8ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเราขอแชร์ที่หน้าจอนะคะ ก็สิ่งที่อาจารย์จะสอนในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการ ที่เราจะมี ความ ชื่นชมยินดีนะคะ โดยที่ไม่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ใดๆของโลกนี้นะคะ เพราะฉะนั้นการชื่นชมยินดีต่างๆที่เราจะ เกิดขึ้นในโลกมันก็จะมี เงื่อนไข ถ้าเรามี ความชื่นชมยินดีที่มาจาก โลกนี้เราก็อาจจะต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ว่า เรามีความสุขเพราะอะไรนะคะ แต่ก็เราขอบคุณพระเจ้าที่ในวันนี้พระองค์ให้เรามีความชื่นชมยินดีโดยไม่ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของโลกเลยค่ะ ก็ ขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่ให้พระเยซูคริสต์มา อันนี้จะแบ่งแชร์ที่หน้าจอแล้วนะคะ ทุกคนคงจะได้อ่านไปด้วยกัน ก็คือพระเจ้าส่งพระเยซูคริสต์มาสถิตกับเรา เพื่อเราจะได้มีความสุขและความชื่นชมยินดีอย่างเต็มเปี่ยมที่เป็นถาวรนิรันดร์เพราะว่าถ้าเราเชื่อและรับพระองค์มาเป็นพระเจ้าของเรา พระองค์ก็จะให้การสั่งสอนคือช่วยให้เรารู้ว่าจะทำยังไงที่จะมีความสุขนะคะ คนในโลกนี้ไม่มี เพราะว่าเขาอาจจะขาดการ คือคำแนะนำของพระเจ้าแล้วก็ของทางพระเยซูคริสต์นะคะ พระเยซูคริสต์ก็มาเพื่อที่จะมาสอนเราที่จะทำให้เรารู้ว่าเราจะมีทำให้ชีวิตมีความสุขอย่างไรนะคะ แล้วก็มีพระองค์ก็ดูแลเราด้วย พระองค์บอกว่าพระองค์เป็นพระผู้เลี้ยง เพราะฉะนั้นทุกคนที่อยู่ใน พระองค์ก็จะดูแลไม่ให้เขาขาดแคลนของดีใดๆนะคะแล้วก็จากนั้นพระองค์ก็บอกว่าพระองค์ยังปกป้องรักษาแล้วก็เพราะฉะนั้นทุกคนที่ ไม่ได้อยู่ใน คือถ้าเราอยู่ในน้ำพระทัยพระเจ้าพระเยซูคริสต์จะทรงปกป้องเราเสมอให้พ้นจากมารร้ายค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้อยู่ในการปกป้องดูแลของพระองค์เราก็จะตกเป็นเหยื่อ แล้วก็เราจะถูกรบกวนค่ะโดยมารซาตานเราจะสังเกตง่ายๆว่าชีวิตของเราก็จะมี เรื่องแย่ๆเกิดขึ้นตลอดเวลาโดยที่เราไม่ต้องไปหาอะไรเลยเรานั่งอยู่เฉยๆมันก็มีเรื่องเกิดขึ้นได้เพราะว่ามารซาตานก็ ทำหน้าที่ของมันอยู่เสมอก็คือคอยที่จะทดสอบความเชื่อของเราหรือว่าทำให้เราได้ เห็นถึงว่าคือให้เรากลัวให้เรากังวลแล้วก็ทำให้เราไม่เชื่อนะคะแต่ถ้า ก็รักษาเราทั้งจิตใจจิตวิญญาณแล้วก็ ทั้งครอบครัวทั้งสุขภาพทั้ง การลงทุนของเราการความสัมพันธ์ของเราแล้วก็แม้แต่ ว่าความเชื่อของเราก็ตามพระองค์จะช่วยให้เรารักษาความเชื่อได้เพราะฉะนั้น การที่เราอยู่ ใกล้ชิดมีความสัมพันธ์กับพระเยซูคริสต์ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากนอกจากนั้นพระองค์ก็มีการปลอบโยนตอนที่เราโศกเศร้าเสียใจพระเยซูก็บอกอยู่แล้วว่าเราทุกคนจะอยู่ในโลกนี้จะต้องผ่านความยากลำบาก เพราะว่าโลกนี้เป็นโลกที่ไม่ได้เชื่อฟังพระองค์ทุกคนเพราะฉะนั้น เชื่อฟังแต่ก็มีคนรอบข้างที่ไม่เชื่อฟังก็อาจจะมีอันตรายมีสิ่งที่ ทำให้เราต้องเดือดร้อนได้นะคะตลอดเวลา ขอโทษนะไม่ทราบว่าใครกำลังใช้เสียงอยู่ การปลอบประโลมใจค่ะเมื่อเราเกิดการสูญเสียหรือผิดหวังหรือมีคนมา ทำร้ายเรา หรือแม้แต่ใส่ร้ายเรานะคะเพราะฉะนั้นพระเยซูคริสต์จะเป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุดในพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าทรงเป็นศิลามั่นคงและเป็นป้อมปราการที่คนชอบธรรมวิ่งเข้าไปหาก็จะปลอดภัยค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องห่วงเมื่อเรามีพระองค์พระเยซูคริสต์มาปกป้องเรามีพระเจ้าด้วยเรามีสอง พระบุตรที่คอยดูแลและปลอบประโลมใจเรา แล้วก็คอยแนะนำสั่งสอนดูแลปกป้องเราตลอดเวลา แต่เราก็ ต้องมี การที่อยากจะใกล้ชิด อยากจะแสวงหาพระองค์อย่างสุดจิตสุดใจสุดวิญญาณ แล้วเราจะพบพระองค์ และพระองค์ก็จะไม่เคยห่างไกลเลยนะคะ พระเยซูบอกว่าถ้าเราเข้าหาพระองค์ พระองค์ก็จะเข้าหาเรา ถ้าเราเข้ามาใกล้พระองค์ พระองค์ก็จะเข้ามาใกล้เรา แต่แน่นอนพระเจ้าจะไม่ได้ว่าเป็นผู้ที่ทอดทิ้งเราไปก่อนค่ะ เรามักจะเป็นผู้ที่ตีตัวออกห่าง เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็อย่าตีตัวออกห่างนะคะ So I would like to talk about the lasting joy, the permanent joy, or a joy independent of the world. When we learn to have and receive Jesus' joy in our hearts, it is not that we, Jesus believers, will never know sorrow again. It is rather that after we have come to understand the significance of the cross and how much Jesus loves us with his life, we will be pressed by a deep-seated joy, a joy independent of the world. We can experience this joy when we know and experience the risen Christ Jesus, who rose from the dead, who is always near and takes care of us, answers our praise, give us counseling, protect us from all evil, and love us so much that he can give us the world, including his own life, if it's God's will for us. So basically, Jesus was sent to make us joyful, and we can always be joyful if we stay close to him. He said if we stay close to him and we abide in him and he abides in us and his words abide in our hearts, our joy will be full, and this joy will stay. Nobody can take away this joy because Jesus just wants us to have the relationship with him and the relationship with God, which nobody can really take away from us. So Jesus was sent to be our personal helper and our personal savior.
Protect. He will never leave nor forsake us. And he is also our teacher, our guidance, our counselor. His name, one of his names for us here is Wonderful Counselor. So he can be our counselor in all of what we have to do. So we can ask him, and whenever we ask him, he will answer and he will show us the way that we don't even know of. And so I would like to encourage everyone to stay close to Jesus. And how do we do that? We can stay closer to Jesus by reading his words and believing his words. Not just reading, but believing. Because if you just read and never really believe or really put his words into your heart, you can never receive his promises because you don't believe. If you really believe, it will propel you to follow his way, and then you will see clearly that he will lead you eventually to the right way, always to the right way, even though at present things might feel odd or strange or not according to what you want, but Jesus has promised that anything at all that he has let happen to us will only become good to those who still believe and trust in him. So we would like to do that. We want to trust in Jesus in all he's leading us, because he wants the best for us. And he will always so provide for us. We do not need to be scared or be sad, or you do not need to feel deserted or abandoned or difficult at all. ต่อ ฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินอยู่ใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวฮัลโหล
ได้ยินได้ยิน
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินแล้วค่ะ
ได้ยินแล้วค่ะอาจารย์
โอเค ต้องขอโทษทีมันสายมันหลุดไป เดี๋ยวขอตั้งใหม่แป๊บนึงนะคะ ก็เมื่อกี้นะคะจะพูดถึง joy. So I was talking about joy that it will last if you have Jesus as your savior. So and he is your counselor and he is also your provider. So you do not need to really worried about anything at all. I just want to share นะพยายามแชร์หน้าจอแป๊บนึง ไม่ไป มันไม่ยอมไม่แชร์ เห็นหน้าจออาจารย์หรือยังคะ ยังไม่เห็นนะ เดี๋ยวอาจารย์กำลังแชร์ให้อยู่นะคะแป๊บนึงค่ะ ฮัลโหลทุกคน เมื่อกี้จันพยายามแชร์หน้าจอแล้วมันเหมือนกับพอแชร์ทีไรแล้วมันหลุดทุกทีเลยอะค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวลองแชร์หน้าจอดูอีกทีนึงค่ะ ฮัลโหล ฉันไม่รู้จะแชร์หน้าจอยังไงเพราะว่ามันไม่ยอมไปเดี๋ยวนะ เห็นไหมคะตอนนี้เห็นหน้าจออาจารย์ไหมคะ
เห็นครับอาจารย์ครับ
อ๋อเห็นแล้วใช่ไหมคะ อ๋อโอเคแล้วเห็นที่ตอนนี้เป็นภาษาอังกฤษเห็นหรือยังคะ
เห็นครับ
เห็นแล้วค่ะ
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจแล้วค่ะโอเค โอเค good ตอนนี้เรามีพระเยซูคริสต์ผู้เป็นผู้ช่วยเราในทุกทางนะคะไม่ว่าเราจะมีปัญหาอะไรก็ตามพระองค์มีพระสัญญาว่าพระองค์จะไม่เคยทอดทิ้งเราเลยไม่ว่าเราจะ อยู่ใน สภาพหรือปัญหาที่แย่แค่ไหนขอให้เรามีความเชื่อว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดบาปของเราเพราะแม้แต่ชีวิตของพระองค์พระองค์ตายให้เราแล้วเพราะฉะนั้นพระองค์จะไม่ทอดทิ้งเราแน่นอนตอนนี้พระองค์เป็นขึ้นมาจากความตายให้ชีวิตของพระองค์เพื่อจะล้างบาปแทนเราเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าจะปัญหาอะไร ความโศกเศร้าเป็นมากแค่ไหนหรือจะมีความผิดหวังยังไงเรา ทิ้งไว้ให้พระเยซูเลยค่ะแล้วพระองค์จะดูแลไม่ทอดทิ้งแล้วเราก็แค่ทำตามพระองค์คือเราไปรักคนอื่นทำให้ดีที่สุดที่จะรักแล้วก็เชื่อฟังพระองค์แล้วก็รัก คนอื่นช่วยเหลือคนอื่นนะคะ และ เมื่อนั้นความยินดีของเราจะเต็มเปี่ยมเพราะพระองค์บอกว่าความยินดีของพระองค์จะอยู่ในเราเสมอ ไม่ว่าเราจะรู้หรือไม่ก็ตามแต่พระองค์จะไม่ทอดทิ้งทำให้เราอยู่ในความโศกเศร้าโดยไม่มีพระองค์นะคะเพราะฉะนั้นถ้าพระองค์บอกว่าถ้าท่านติดสนิทกับเราถ้อยคำของเรา ฝังอยู่ในท่านแปลว่าเราไม่ใช่แค่อ่านแต่เรารับเข้ามาด้วยแล้วก็เชื่อด้วยจากนั้นพระบิดาของเราก็จะได้รับเกียรติและเมื่อนั้นนะคะเราก็จะเกิดผลมากเป็นสาวกของพระองค์นะคะแล้วก็พระบิดาก็จะอวยพรชีวิตของเราอย่างแน่นอนแล้วนั่นแหละความรักของพระองค์จะอยู่ในเราและความชื่นชมยินดีของพระองค์ก็จะอยู่ในเราเราก็จะเป็นผู้ที่มีความชื่นชมยินดีอย่างไม่เสื่อมคลายเลยนะคะก็คือความยินดีของเราจะเต็มเปี่ยม So Jesus just wants us to be close to him because he takes care of us, even though we might feel that we are now really facing a lot of difficulties and hardships. But Jesus said he never leave nor forsake us. He just wants us to have the joy, and this joy will stay, will never leave nor forsake us, because this joy will stay and our joy will always be fulfilled and filled in him.
But we just have to believe in his words, really hold on to his words and his way of life, because he said he is the way of the way, the truth, and the life. That means that he is the way to the truth and only the way to the life. If we believe, we will have joy, and this joy will be full, and this joy will be the lasting joy. And he also will bless our life because we will bear so much fruit to give God all the glory. Thank you so much. So thank you so much, Father God, Lord Jesus, that you will bless us and help us to have joy to the full and help us to serve you and be last, help us to be the best and the most, the best witnesses and the most bear the most fruit for you, so that you get all the glory. Thank you, Jesus. ก็ขอพระเยซูให้เราเป็นคนที่มีความชื่นชมยินดีของพระองค์อย่างเต็มเปี่ยมเสมอ เพราะเรารู้ว่าพระองค์รักเราและจะไม่ทอดทิ้งเราเลย และขอให้ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่เป็นเห็นเป็นเกลือแห่งแผ่นดินและแสงสว่างให้โลก เพราะว่าเรามีพระเยซูคริสต์ที่เป็น หนทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิต คือพระองค์จะเป็นหนทางที่นำเราไปสู่ความจริงและไปสู่ชีวิตเท่านั้น ขอบคุณพระองค์ค่ะ ขอให้เราทุกคนได้สรรเสริญ ขอบคุณเชื่อฟังและวางใจพระองค์ และเราจะเห็นชีวิตที่มหัศจรรย์ ชีวิตที่เต็มไปด้วยความรัก ชีวิตที่เต็มไปด้วยการเกิดผล และชีวิตที่มีแต่ความชื่นชมยินดีในพระองค์ ในพระนามพระเยซู เอเมน วันนี้อาจารย์อาจจะขอสั้นนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ฮัลโหล ได้ยินไหมคะ
เอเมนค่ะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ อาจารย์ขอไปก่อนนะ ขอโทษทีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันที่